สวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้จะพามาชม กล้วยไม้แคทลียานะคะ ออกดอกอีกแล้วนะคะ ดูสิทุกคน ดอกสวยมาก อันนี้ยังไม่บานนะคะ อันนี้บานแล้วนะคะ นี่สี เหลืองออก ม่วงๆหรือ สีชมพูก็ได้นะคะ ดูสิ ปลูกในกระถางห้อยอย่างนี้เลยนะคะ นี่ แข็งแรงดอกสวยมากเลยดู โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ มันอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคนดู ออกดอกให้ชมอีกแล้วนะคะ ออกทีสองดอกสองดอกแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ออกดอกทีสองดอกแบบนี้เลยนะคะ ออกมาเป็นคู่นะคะ นี่ กล้วยไม้นะคะ นี่ จะอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ สมบูรณ์มากนะคะ โอ้ยดูน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามให้ต่ายนะคะ เพราะว่า ผู้ติดตามต่าย เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ นี่พามาชมสวยๆงามๆนะคะ สวยงามมากธรรมชาตินะคะ รอบๆตัวนะคะ เป็นอะไรที่สดชื่นสดใสนะคะ มีลมพัดผ่านโอ้ยชื่นใจค่ะ ออกดอกให้เราชื่นชม มันอาจจะสะท้อนแสงมันก็เลยแบบเป็นสีแบบนี้นะคะ คงมองเห็นนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ย สับปะรดสี พุทธ อะไรตะแคงนะคะนั่นน่ะ ชื่นชมสวยงามมาก แข็งแรงมาก สวยมาก <laughs> นานๆจะออกทีนะคะ ไม่ได้ออกบ่อยๆนะคะ นานๆนางจะออกดอกมาให้ชื่นชมนะคะ นี่ค่ะ มีแมลงมาตอมนะ แสดงว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆแน่เลย แมลงมันถึงมา ตอมนะคะ นี่นะคะ โอ้ยสวยงามสวยงาม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมนะคะ กล้วยไม้แคทลียาค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีจ้า